เราจะเปลี่ยนบรรยากาศมาดูน้องๆนะครับBNK48 นี่ มาร้องเพลงให้ฟัง <laughs> เพลงชาติของ BNK นะครับ <laughs> มันจริง นี่ผมรอท่อนนี้ <laughs> งัวลำโพง เชาชิงชา อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเพลงชาติของ BNK48 นะครับ โอ้นี่เพิ่งเห็นว่ามีโอชิผมอยู่ในนี้3คนเลย นี่ ก็คือเอมมี่นะครับ แพนเค้ก นี่ก็แล้วก็น้องพราวด้วย รุ่น3 4 5เลยโอ้โห แล้วก็ยังมีรุ่นหนึ่งคือซัดจังด้วยโอ้โห <laughs> มัน เป็นเพลงที่เวลาขึ้นเวทีก็สนุกทุกทีนะครับเพลงชาตินี่เรียกว่าเพลงชาติ เพลงนี้ original ของ BNK นี่คนที่เป็น center ก็จะเป็นกัปตันวงเลยนะครับก็คือพี่เชอร์นั่นเอง อ๋อ <laughs> นี่ ก็คึกคักมากนะครับในเพลงนี้ก็มีทั้งรุ่น1รุ่น3 4 5เลยโอ้โห เอ้าว้าว <laughs> นี่ดูเสียงคนดู <laughs> ว้าวอ้าวมันมาก นี่ เปิดช่วง Your Idol ของเราด้วยนะครับ BNK48 นะครับเพลงชาติ BNK มาดูรายการดูปากนะคะนะครับ รายการนี้ก็เป็นรายการที่เขาไม่ให้ฟังเสียงนะครับก็ให้ใส่หูฟังนะครับแล้วให้ทายคนที่ทายนี่ก็จะต้องใส่หูฟังซึ่งเปิดเพลงดังมากนะครับ
สงสัยฮะสงโชแชง สงสัย โช งใสจงใช้ สงสัยตกใจ สงสัยตกใจสงสัยตกใจ สงสัยโดนัท เนลยาเนลยา เนลยาเนลยา อัดเสียงอาหลี
มาดูน้องมารีนกันบ้าง นี่เพลงดาเรโนะเลย นี่ มารีน BNK48 รุ่น 4 นะครับ เป็นอีกคนหนึ่งที่มีคนติดตามแล้วก็เอาใจช่วยกันเยอะนะครับ ในซีนนี้ก็ยังมี เอมมี่โอชิผม <laughs> แล้วก็นี่โอ้ น้องแอลนะครับ center คนล่าสุด งานนี้จาก BNK48 Roadshow ที่ MBK นี่มาถึงรายการที่ผู้ชมรายการของเรานะครับเป็นคนจัดนั่นเองนะครับคือรายการของคุณพี่ Big Pix นั่นเองนะครับ รายการ Star Journey นะครับคุยกับอดีต BNK48 รุ่น 2นี่นะครับในเซตนี้นะครับที่เห็นนี้ก็จะมีแบมบูนะครับขมิ้นนี่แล้วก็ใครอีกจีจี้นะครับน้องนายนะครับและตา และใครอีกมายุนั่นเอง
ก็เหงาค่ะคิดถึงความแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพราะว่าด้วยความที่ว่า พอเราหลังจากเราจบคอนเสิร์ตด้วยระยะเวลาที่สั้นแล้วเราไม่สามารถ take time กับคำว่าคำนั้นได้นานขนาดนั้นก็เลยกลายเป็นว่ารู้สึกว่าเหมือนเราทำงานเหนื่อยๆแล้วเราก็ไม่ได้อยู่กับเพื่อนต่ออะไรอย่างเงี้ย
เพื่อน
คือคนเงียบ
เพื่อนอึ้งกันหมดเลย เพื่อนเศร้าไปด้วยเลยนะครับ
ชื่อดัง
จีจี้ว่าอะไร
ถือว่าเป็น มิสแกรนด์
ที่ออกมา
หนึ่งเดือนที่ออกมาเป็นไงบ้างรู้สึกว่าเหมือน เราก็ได้แบบเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ได้ทำอะไรที่เราไม่เคยได้ทำหรือว่าเราอยากจะทำแล้วก็หยิบจับอะไรแบบว่า ด้วยความที่หนูแบบเรามาลองเองทุกอย่างเลยตัดต่อเองหนูทำทุกอย่างเองหมดเลยจริงๆเพราะว่างานทุกชิ้นที่ออกไป เรารู้สึกว่าเอ้ยแบบบางทีมันก็สนุกดีในการท้าทายตัวเองในการทำทุกตำแหน่งหนูไม่รู้หนูทำทำไมเหมือนกันแต่ว่าหนูสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่แล้วก็เหมือนคือจริงๆมันก็มีงานที่แบบว่ายังพูดไม่ได้บ้างแต่ก็จะได้เห็นหนูใน part ที่เป็นแบบว่าพิธีกร MC ที่ทุกคนแบบคิดถึงเพราะว่าเพิ่งดีลโปรเจกต์กันเสร็จไปแต่ว่าเร็วๆนี้ก็อาจจะมีให้เห็นอาจให้เห็นกันใช่ค่ะแล้วก็มีละครใช่ไหมแล้วก็ มีพวก product ต่างๆที่ รอให้ทุกคนได้เห็นคือส่วนใหญ่เดือนที่แล้วเนี่ยหนูจะเป็นแบบว่าถ่ายเก็บซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เดือนมิถุนาก็จะเป็นเดือนที่แบบว่า plan ไว้ว่าจะได้เจอทุกคนใช่แล้วก็เป็นแบบว่าค่อยๆปล่อยทีละอย่างไปที่ทำไว้เดือนที่แล้วอะไรเงี้ยใช่ก็รอติดตามแล้วกันนะคะแล้วก็มี
อืม
อาจจะมีโฆษณาหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ารอดูอีกทีหนึ่งค่ะแต่ว่ายังพูดไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าหนูเอาเป็นว่าติดตามรอดูก่อนนะคะ
อ่า งานเยอะเนาะ
ติดตามเชียร์น้องๆอดีต BNK48 รุ่น 2 กันต่อไปนะครับจากช่องเดียวกันนี้เองนี่ผมก็เลยไปเจออีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปของน้องวง Proxy นี่เป็นพิธีกรแล้วก็มีพิธีกรร่วมเป็น2คนนี้
สวัสดีครับ
<laughs> น้ำหนึ่งกับ ปูเป้นะครับ BNK48 รุ่น 1
ใช่ EP ต่อไปสองคนนี้ไม่มีแล้วจะไม่ได้เห็นเราละเดี๋ยว
<laughs>
โอ้ยไม่ไม
เป็นน้องคิมมายึดรายการแทน
่
โอเค ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะ ตอนนี้ก็ EP 19 แล้ว
เก้า
แฟนรายการจะแบบ เฮ้ย ไม่เคยเจอหน้าพวกเรามาก่อน
อืม
ถูกแล้วค่ะ ถูกแล้วเพราะเราก็ไม่เคยมาเป็นพิธีกรเหมือนกัน
<laughs>
แล้ววันนี้ก็คือน้องคิม
ใช่ครับคิมก็ไม่เคยมารายการนี้เหมือนกันเลยครับ
เอา
เอาล่ะ เอาล่ะ EP นี้แหละ
ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของเราทั้งสามคนนะครับที่ได้มาอยู่ในรายการนี้ฮะ
เอาล่ะ เอาละ พวกเราไปด้วยกันไปได้ไกลนะโอเคนะ
ครับผมแล้วเราพร้อมจะไปอยู่แล้วครับ
เขาจะ take off ค่ะ
เออ
เอ โอเค
วันนี้น้องคิมมีอะไรมา
ไปติดตามได้นะครับมี
ครับผมแน่นอนครับผมวันนี้ PROXIE คิม
งานของไอดอลให้ดูกันเยอะแยะเลยนะครับในช่องนี้นะครับ
PROXIE นะครับมีโปรเจกต์โซโล่ของเขาเองนะครับ ชื่อเพลงว่าพร้อมจะไป
มาถึง365วันกับเครื่องบินกระดาษนี่ นี่ จากงานรถโชว์ที่ MBK นะครับ นี่ unit นี้ใส่ชุดดาเรโนะเลยนี่ <laughs> เออ unit นี้ก็มี เอมมี่นะครับ มีใครมีพี่ฮูปนะครับมีมารีน นี่คือโมเน่นะครับแล้วมีใครคนนะ <laughs> น้องเอิญแหมนึกอยู่ตั้งนานโอ้ หลังจากที่ร้องเพลงกันก็มี part ที่พูดคุยนะครับกับผู้ชม
365 วันกับเครื่องบินกระดาษค่ะ
เย้
ว้าย center ร้องเพราะมากค่ะ จริง ไม่เหนื่อยเหรอ
<laughs>
ไม่เหนื่อยเหรอ เหนื่อยค่ะ เก่งมากเก่งไหมทุกคน
เ
เสียง center หวานฉ่ำเหมือนรู้สึกว่าเหมือนจะได้ไป go inter ที่ญี่ปุ่นในอนาคต
นี่โอ้โห
เรื่องจริงไม่โกหก พูดไม่ถูกเลย ฝากให้เขาติดตามหน่อยได้ไหม TBS ก็ฝากทุกคนติดตามรายการ TBS Singing Contest ด้วยนะคะ ก็ จะไปญี่ปุ่นในเดือนกรกฎาคมนี้แล้วค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามคอยให้กำลังใจด้วยนะคะ
โอ้ เราก็คอยติดตามนะครับแล้วก็ ชมการประกวดสดๆนะครับทางช่อง TBS ของญี่ปุ่นนะครับเป็น AKB Singing Contest นะครับที่ช่อง TBS นะครับเดือนหน้ากรกฎาคมครับเดี๋ยวเราติดตามชมกันครับ มาดูอีกเพลงหนึ่ง นี่ เพลงเปลือกวอลนัทนั่นเอง <laughs> เพลงคุรุมิหรือว่าเปลือกวอลนัทนั่นเอง นี่ก็คือโรดโชว์ที่ MBK เหมือนกันนะครับแต่เป็นอีกวันหนึ่งนะครับนี่คราวนี้ใช้ชุด คุรุมิเลย อ๋อ ก็เป็น member 6 คนเซตเดียวกับ ชุดเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ เปลือกมันแข็งดีข้างในคงเข้าทีนะครับ <laughs> เพลงเปลือกวอลนัท6 คนนี้ตอนนี้ก็เป็น member ที่เรียกว่าเป็นสายแข็งนะครับก็เป็นสายกัปตันทีม2คนเลยก็คือ พี่ฮูปนะครับกัปตันB3 นะแล้วก็มีพี่เอิญนี่เป็นรองกัปตันนะครับ แล้วก็มีน้องแอลนะครับโมเน่นี่สายแข็งทั้งนั้น
คุณทัชชี่นะครับ ไม่ใช่น้องวง Proxy เป็นพิธีกรครับ แต่พิธีกร2คนปล่อยให้แขกรับเชิญดำเนินรายการเองครับฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อเหรอ เอาดีเป็นความคิดสร้างสรรค์ <laughs> ครับ ตลกดี
คุณทัชชี่นะครับบอกแก๊งเซอร์ติสไปดูระเบียบวาทศิลป์พี่ปอนได้ดูหรือยังครับ เป้กับน้ำหนึ่งโยกสะบัดเลย
เห็นแล้วครับแต่ยังไม่ทันดูครับเดี๋ยวไปดูแล้วมารีวิวกัน <laughs> นี่
ครับ
เป้กับน้ำหนึ่งนี่เขาเป็น นั่นเลยนี่เขาเป็นเซมบัสึเพลงเซตนี้เลยของ BNK ไทยบ้านนะครับ ชื่อเพลงอะไรนะ
โดดิดง
โดดีดงใช่แล้ว
โดดิดงครับ
นั่นแหละ <laughs> ครับเราจะกลับมาดู Your Idol กันต่อนะครับ นี่เพลงดาเรโนะนะครับโดย center ก็จะเป็น L เลยวันนี้ โอ้โห ดู แววตาแต่ละคน เพลงนี้เป็นเพลงที่ ส่งให้ member หลายๆคนนะครับ shining ขึ้นมาเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องแอลนี่แหละที่ใน stage นี้ก็เป็นนี่โอ้โหมันมาก ตอนแกหงายไปนี่ครับ แข็งแกร่งมาก <laughs> โอ้โห นี่มัน <laughs> แล้วทำอย่างนี้ทั้งเพลงเลยนะโอ้โหผมแบบลุ้นด้วยลุ้นไปด้วยทั้งเพลงมันมาก จาก งานรถโชว์ที่ MBK นะครับ unit นี้ก็จะมี L center โอ้โหนี่ มีพี่ฮูปนั่นนะเบาที่ไหนได้ข้างหลังกัปตันฮูป แล้วก็มีพี่เอิญอยู่ข้างหน้านี่ก็ไม่เบา ก็ยังมีตัวตึงนะครับอย่างโมเน่นะครับนี่ แล้วก็ มารินกับ โอชิผมนะครับ <laughs> เอมมี่นั่นเองโอ้โห และจากความสำเร็จของเพลงนี้นะครับที่หลายๆคนชอบก็เลยทำให้ซิงเกิลล่าสุด ซิงเกิลที่17ของ BNK นะครับ เลือกให้ น้องแอลเป็น center กันไปเลยโอ้โห เรียกว่าแบบเป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับจากเพลงนี้นี่เองใครๆก็ชอบนะ <laughs> หม้อ มันปั่นมากอันนี้ <laughs> เพลงนี้ก็นอกจากจะเต้นแล้วมันต้องมี inner เลยนะครับโอ้โหดูแต่ละคน โอ้โห นี่ หลายๆคนก็ไม่นึกไม่ถึงนะครับว่าBNK นี่ครับจะทำเพลง แนวนี้เลยนะครับคือเพลงแนวนี้คิดว่าแบบคนไทย ทั่วๆไปนี่ยังไม่เคยเห็นนะครับเพลงต่อไปก็จะใช้เพลงของ สกาเอาเดี๋ยวจะเพิ่งมาสิลูก เพลงต่อไปก็จะเป็นเพลงของสกามิจิ AKB นะครับสำหรับซิงเกิลล่าสุดของAKB เอ้ยของ BNK นะครับเรามาดูรายการดูปากนะครับใน part ที่2นะครับนี่ใน week ต่อมา part 2อันนี้เป็นการ recap นะครับจาก part แรก <laughs>
สงสัยตกใจสงสัยตกใจ
นีย่า <laughs> นี่สาวน้อยอันนี้โอชีผม <laughs> เอาเป็นงี้ไปแล้วน้องพราว
ยายทวดกันกล้วย
<laughs>
ยายทวดยายทวดยาย ช้างยาย สัตว์เลี้ยง สัตว์ เลี้ยงเลี้ยง ไฟ
<laughs> เอาสนุกมากนะครับแหม ก็เป็น รายการที่หลายๆท่านที่กำลังรอดูรุ่น5นะครับไปดูรุ่นนี้นะครับสนุกมากเลยครับเรียกว่าหาได้นะครับทั้ง part 1 part 2เลยนะครับไปติดตามชมกันครับ <laughs> จากงาน โรดโชว์ที่ MBK นะครับน้องลีนะคามาตะนะครับไปเชียร์พี่ๆด้วยดูนี่พี่แอล นี่พี่ฮูป นี่โมเน่ <laughs> เอมมี่ น้องลีนะก็ไปดูอยู่ข้างเวทีเลยนี่เราจะได้ดู ในมุมของข้างเวทีจริงๆเลยนะครับ เพลง Kiss Me เลย ก็เป็นบรรยากาศแบบไปดูข้างเวทีเลยนะครับไปติดตามชมได้ในช่องของน้องรีนะนะครับคามาตะ
อยากเป็น
มาถึงพี่ป๊อปเปอร์
ก็คือตุยไปเลยใช่ซ้อมชนเยอะมาก
ทานก๋วยเตี๋ยว
นี่ยังเหลือคาร่าอีกประมาณคิว2คิวที่ต้องไปซ้อม ซึ่งไม่รู้จะแทรกตรงไหนแล้วอะเดี๋ยวก็ปรับตัวได้ ขอบคุณครู คือครูวันแบบว่าของพวกเราเป็นคุณแม่ของ
อืม
In5 ที่แท้ทรูซึ่งพูดขอบคุณครูบนเวที
อืม
คือครูวันแบบว่าขนาดป่วยเข้าโรงพยาบาลอะยังออกจากโรงพยาบาลเพื่อมาดูพวกหนู run through คือสุดยอดมากแล้วครูก็แบบว่าไม่เคยแบบว่าปล่อยให้แบบ
อืม
performance เราไม่ดีเลยครูแบบเคี่ยวเข็นให้
อืม
performance เราออกมาดีที่สุด เพราะฉะนั้นต้องแบบให้เครดิตคุณครูมากๆขอบคุณนะคะ
อืม อื ม
พูดถึงแม่ป๊อกแล้วนึกถึงโยเกิร์ต โยเกิร์ตคือติดหนูมาก
อืม
<laughs> แบบช่วยด้วย <laughs> คือแบบขนาดหลับอะรักแค่ป๊อก มิชาทำไมเธอมาจังหวะที่ฉันกำลังนินทาโยเกิร์ต
อ่า นี่ พี่ป๊อปเปอร์กำลังเมาส์ ลูกนะครับลูกก็คือโยเกิร์ตนะครับว่าติดมาก <laughs> พี่ป๊อปเปอร์นะครับขอบคุณคุณครูนะครับที่ช่วยทำให้ performance ของ ทีมนะครับแข็งแกร่งตลอดนะครับไม่เคยปล่อยให้ performance ตกเลยนะครับ ไปดู คลิปไลฟ์ของพี่ป๊อปเปอร์ได้ครับมาถึงรายการที่หลายๆท่านชอบนะครับรายการของพี่น้าหนวดนะครับสงกรานต์นะครับมี QuadLips นี่ไป
สวัสดีค่ะเฟรมค่ะ
ร่วมรายการ
สวัสดีค่ะ Fedina I'm from Indonesia JKT48.
นี่
สวัสดีค่ะโคลนะคะ I'm from the Philippines MNL48.
โค
สวัสดีค่ะฮินะคะ I'm from ญี่ปุ่น
ฮินะ
SK48 นะคะ
ซึ่งวงนี้จะมีน้องเฟรมที่เป็นคนไทย
ใช่ค่ะ มาจากกรุงเทพค่ะ BNK48 ค่ะ
พูดไทยได้นิดหน่อย
นิดหน่อยพูดไทยไม่ค่อยได้
แล้วภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษก็นิดหน่อย
เก่งมากเก่งมาก
มีใครพูดไทยได้บ้างไหม
พูดได้ทุกคนนะคะภาษาไทย
จริงป่ะ
ให้แนะนำตัวเป็นภาษาไทยไหมคะ
เอ้ลองดิลอง
Introduce yourself in Thai ชื่ออะไรคะ
ชื่อเฟนีนะคะ
เป็นหัวหน้า
เป็นหัวหน้า
วง QuadLips
หัวหน้าวง QuadLips ครับเป็นอินโดนีเซียนะครับจาก JKT
อันนี้ไม่ได้เรียกว่าพูดได้หรอลูก อันนี้เรียกพูด
อันนี้มาเป็นดิฉัน
ฉันที่ มาจากฟิลิปปินส์นะคะ
โคจากฟิลิปปินส์
นี่วันจันทร์ค่ะ
วันนี้วันจันทร์ค่ะ
<laughs> ฮีนานี่จาก SKE48
ค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ คือ QuadLips เนี่ย ปล่อยเพลงมาแล้วหนึ่งเพลงนั่นคือเพลง
อ้าวแฟนๆ QuadLips นะครับไปชมกันได้นะครับนี่ในช่องของน้าหนวดเลยครับ อ้าวมาถึง จาบาจา นี่เวอร์ชันเอมมี่กันบ้าง <laughs> อ๋อ นี่ <laughs> นี่เป็น double center นะ เพลงจาบาจานี่ของ AKB นี่เขาจะ center คนเดียวนะครับคือนาจัก แต่พอมาเป็นเวอร์ชันของ BNK จะเป็น double center ก็คือใครล่ะ พี่เป้พี่ปูเป้นะครับ กับใคร กับน้องฟอนต์นั่นเองนะครับเป็น double center นี่สำหรับเวอร์ชันนี้นี่ก็เป็น double center โดย L กับ เอมมี่ นี่ อ๋อ โอ้โห <laughs> โอชีผมครับเอมมี่ <laughs> ไปต่อมาถึงกิจกรรมนะครับที่ ดูกันมาทุกปีนะครับไม่ใช่ทุกปีดูกันมากี่ครั้งนะครับสนุกทุกครั้งนะครับก็คือการจัดงานกีฬาสีของ BNK และก็ CGM48 ตอนนี้ก่อนที่จะเริ่มนะครับกิจกรรมก็จะต้องมีการจับฉลากแบ่งสายกันก่อนนะครับซึ่งงานนี้สำหรับปีนี้นะครับจะเรียกว่าเป็นการจับฉลากแบ่งสายพันธุ์แมวนะครับ
ฟอร์จูน CGM48 กัปตันทีม C ค่ะ
ไข่หวาน CGM48 รองกัปตันทีม C ค่ะ
ก็วันนี้นะคะพวกเราสองคนมีประกาศนะคะเล็กน้อยสำหรับกิจกรรมงานกีฬาสี48 BNK แล้วก็ CGM48 นะคะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เนื่องจากพวกเราทั้งสองคนนะคะ ติดภารกิจการทำงานนะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ พวกเราก็เลยจะขอมอบอำนาจให้กับ
น้องพิมพ์และก็น้องนานา CGM48 นะคะ
เซ็นมอบอำนาจ
คนจับฉลากนะคะ แบ่งลูกทีมสำหรับงานกีฬาสีครั้งนี้นะคะ ก็ฝากทั้งสองคนทำหน้าที่แทนพวกพี่สองคนด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังไงก็ขอฝากงานกีฬาสีในปีนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
พวกเราสองคนนะคะ เป็นตัวแทนของพี่ฟอร์จูนกับพี่ไข่หวานนะคะ จะมาจับฉลากให้วันนี้นี่เอง
ก็คือเราจะมาแจ้งเกิดให้กับพวกเราทั้งสี่คนว่าเราจะได้เกิดมาเป็นสายพันธุ์อะไร
นะครับสี่คนนี้ก็จะมาจับฉลากนะครับเป็นตัวแทนนะครับของ สายต่างๆนะครับที่จะมาแข่งกันเป็นการแข่งกีฬาสีนะครับมีพี่ฮูปนะครับแล้วก็ตัวแทนจาก CGM นะครับที่มาแทนกัปตันตัวจริงนะครับก็คือน้องนานานิโอชิผม CGM นะครับแล้วก็ น้องพิมพ์นะครับ CGM แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็น กัปตัน N5 นะครับก็คือพี่ป๊อปเปอร์ ธีมของงานนี้แต่ละสายก็จะเป็นแมวนะครับก็จะมีสายหนึ่งเป็นสายแมวขาวแมวดำแล้วก็แมวส้มนะครับแล้วก็แมวสีเทาเขาเรียกว่าแมวอะไร
เป็นตัวแทนที่เขามอบหมายมาแล้วก็คือเราจะมาเป็นตัวตายตัวแทนใช่ไหม ถ้าเกิดจับได้ใครจับได้พันธุ์อะไรจะเป็นสมมุติว่านานาจับได้เป็นแมวส้มก็พี่ฟอร์จะเป็นแมวส้มไม่ใช่นานาจะเป็นแมวส้มโอเคประมาณนี้
ก็คือนานาเป็นตัวแทนฟอร์จูน
ครับก็ไปดูการจับฉลากได้นะครับจับฉลากเสร็จแล้วก็ member ต่างๆก็จะถูก จัดเข้าไปอยู่ในสายต่างๆนะครับทั้ง4สายนะครับ เริ่มต้นแล้วสำหรับการแข่ง Sport Day หรือว่ากีฬาสี BNK48 และก็ CGM48 นะครับติดตามกันต่อไปครับสนุกครับสนุกทุกทีเลย อ้าวมาถึงนี่ งานไม่ใช่งาน มาถึงช่องเซอร์ติสนะครับอ้าวไปงานเปิดร้านเพื่อนเพื่อนเปิดร้านเนื้อย่าง <laughs> ก็คือร้านกินปะยากินิคุนะครับของเจนิสจอนอรุ่นหนึ่งนั่นเองนะครับทีมเซอร์ติสนี่ก็ยกต้นไม้นะครับ <laughs> ไปอวยพรเพื่อนนะ
ใช่แล้วเมื่อกี้เราเห็นคนที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยตรงคนที่เยอะๆนั่นคือเขาคือตรงร้านหรือเปล่าออกปะนี่เขารอรถกันอยู่
แต่จริงๆก็คือ AR ท่านลูกหลานเธอเก่า
เดินเข้ามาใกล้โอ้โหคุณหน้าคุณตากัน
นี่เย้
มากันทั้งต้นจ้ะวิ่งต้นฉันใหญ่กว่าค่ะเหมือนไม่ได้
ต้นใหญ่ กินปลา
อุ้ยร้านเขาใหญ่อยู่นะ แล้วก็
นี่เจ้าของร้านมาแล้ว
หน้าเลย แต่เราแบบเดินมาจากข้างหลังอะ
อันนี้อยู่ทาง West Entrance
Congratulation Congratulation มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวกูเป้ละกามขึ้นแล้วตอนนี้
อืม นี่ มาแสดงความยินดีนะครับกับท่านเจ้าของร้าน
หลายวันละ
งา
ใช่ต้องทำแสลงหลังคาต่อ
<laughs>
ของจริงเหรอ ต้องทำหลังคาออกไปเดี๋ยวต้องมีคนต่อคิวออกไปข้างนอก อีกสักครึ่งปีเดี๋ยวตีหมดนะทำ
ตีหมด เอาทุบตึกเลย
เดี๋ยวทำตึก
อ้าวขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับอ้าวใครไปชิมแล้วนะครับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้นะครับกินปะยากินิคุนะครับ
คุณ IOK48 นะครับซิง17ของ BNK เป็นเพลงโปรดผมเลยเป็นเพลงที่ฟังบ่อยสุดของ AKB ครับ
ครับผมก็เป็น เป็นอะไรนะครับเป็นงานของสกามิจินะครับสกามิจิ AKB สกามิจินี่คือพวก46แล้วก็ทำโปรเจกต์ร่วมกับ48นะครับ ก็จะมี member ของทั้งฝั่ง46นะครับก็คือโนกิสกะ46นะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็จะเป็นเคยากิสกะตอนหลังนี้เขาเปลี่ยนชื่อวงแล้วนะเป็นซากุระซากะ นะครับแล้วก็สำหรับทีม AKB นี่ก็จะวงน้องทั้งหลายนะครับ NMB นอกจาก AKB ก็มี NMB มี SKE NGT อะไรอีก STU ตอนนั้นมีหรือเปล่านะตอนสกามิจิมี STU หรือยัง นั่นแหละครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นงานประเภทรวมดารานะครับ แต่ว่าสไตล์ของเพลงเนี่ยมันจะไปทางพวก เคยากิซากะเลยนี่ที่หลายๆคนชอบมากนะครับมันเป็นภาพใหม่ของวงไอดอลไทยซึ่งที่มันไม่มียังไม่เคยทำมาก่อนนี่พอทำปั๊บคราวนี้ปังเลยนี่ ดีนะครับใครๆก็ชอบ <laughs> ครับผม
คุณ IOK นะครับกีฬาสีลูกโยไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับแม่ป๊อป
ลูกโยคือโยเกิร์ต ที่แม่ป๊อปก็คือแม่พี่ป๊อปเปอร์นะครับกำลังเมาอยู่นะครับว่าติดมาก <laughs> โยเกิร์ตเขาเรียกป๊อปเปอร์ว่าแม่นะครับ <laughs> สนุกดี ครับ
ครับคุณ IOK บอก นี่เหมือนจะพิมพ์
ผมฟังบ่อยสุด
ของ
ครับ
ครับผม
ครับ